กินหมดแล้วมาแต่เช้าเลยวันนี้ แอปเปิ้ล หมดแล้ว แม่กับลูก จะไม่ค่อยได้เห็นเขาแล้วเพราะว่าอากาศเย็น เขาจะลงไปอยู่ข้างล่าง ไปอยู่ตรงที่อากาศอุ่นกว่าตรงนี้มันเย็น และตอนเย็นก็มืดเร็ว สี่โมงมืดแล้ว ก็เลยไม่ค่อยได้เห็นเขาพักเนี่ย อากาศหน้าหนาวมืดเร็วพี่น้อง สี่โมงแลงมืดแล้ว
Charged with murdering Laken Riley is back in court for day two of his trial.
อืม
Prosecutors say Jose Ibarra attacked and killed
ยังหากินอยู่แต่ว่าหังบ่มีแล้วล่ะ มึง มึงบ่เห็น
University of Georgia campus.
หมดแล้วเพราะว่า เมื่อวานเขาเอามาไว้ให้ถังหนึ่ง ไปละ เริ่มไปละ เพราะว่าแอปเปิลหมด แม่กับลูก ไปละหมดแล้ว หมดกินละ เขาก็นอนอยู่แถวนี้แหละจ้ะ อืม เลาะตามต้นก็บ่มีแล้วจ้ะ ที่หักๆอยู่นั่นบ่แม่นหยังเด้จ้ะพี่น้อง หมีมากิน หมีมากินกินแอปเปิลทั้งต้นแม่จ้ะ ต้นก็เลยหัก หักลงหมดเห็นบ่จ้ะ ต้นงามๆแอปเปิลหลายๆตอนนั้น เป็นต้นหนึ่งจ้ะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งต้นกำลังย่างมา เฮ้ ตัวใหญ่พร้อมนะจ๊ะ Another one very big. See?
The one over by the trailer?
Yeah.
Yeah, yeah. But why are they looking over by the garage? What's there?
Another one they walk over there.
Oh, that's a big ass deer right there.
Yeah.
It got horns on it? No?
No.
Well, it's a big doe, man.
Hmm.
There must be some over by the garage, huh?
One walk over there. ตัวใหญ่เชียว หมดแล้ววันนี้ก็ต้องเก็บอีกสิ ต้องเก็บออกมาให้อีก เพราะว่าแม่ทิพย์บ่อยู่บ้านเกือบอาทิตย์นะจ๊ะ บัดนี้เก็บมาไว้ เขาเขามาแล้วเขาบ่ได้กินเนาะจ้ะเนาะ เขาก็ไป แล้วแม่ทิพย์เพิ่งจะเริ่มเก็บมาไว้มื้อวานมื้อก่อนนี่จ้ะพี่น้อง เห็นเขามาจอบ แม่ทิพย์ก็เลยเก็บมาออกมาไว้อีก มื้อวาน มื้อก่อนแล้วก็มื้อวานเก็บออกมาไว้มื้อก่อนบ่หมดมื้อวานนี่แม่ทิพย์เก็บมาเติม มื้อนี้หมดจ้ะพี่น้องเห็นบ่ก็สิได้ออกมาเก็บคือเก่าเลยบัดทีนี้ สิได้เอาไปเก็บไว้ให้เขาคือเก่าเพราะว่า เห็นเขามาเราเคยเก็บไว้ให้นะจ้ะพี่น้อง แล้วเห็นเอ่อเห็นเขามาแบบนี้ มันก็มีความรู้สึกว่าเออลิโตนนะเพราะว่าเราเคยเก็บไว้ให้ละเขามาแล้วเขาบ่ได้กินนะ ปุ่นตัวหนึ่งกำลังจะไปแล้วเพราะว่ามันบ่มีแนวกินแล้วนะ สงสัยเขาใส่จมูกดมกลิ่นพี่น้องเห็นบ่ที่เขาแหงนหน้าขึ้นมึงอะเล่มกินแล้ว ตัวนี้มาที่หลังต้องเล่มกิน กินที่มันแตกๆอะจ้ะที่กินเหลือน่ะ ตัวนึงโดนไปโน่นละ เดินไปโน่นน่ะไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย